กลับแล้วบ๊ายบายดารัส เดินไปบขส
บายดา
เดินไปบขสข้างล่างห้าร้อยเมตรนะคะ
ไป
บายบายดา
เดินเล่นเดินเล่น เดินออกกำลังกายเหรอ่ะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
มันรถทางขึ้น
รีบเดินเลย
รีบเดิน
รีบเดินเลยตรงนี้
เป็นรถทางขึ้น เป็นรถทางขึ้น
เนี่ยขึ้นมาละคุณใด ส่วนมากอยู่นี้จะเป็นรถแก๊ป เขาว่างเขาไปวิ่งแก๊ป
ไม่ใช่ว่าหนูน่าจะออกมาเพื่อวิ่งแก๊ปโดยเฉพาะเลยมั้ง
ก็ไม่เขาทำงานแล้วเขาช่วงหมด หมดการทำงานเขาก็วิ่งแก๊ปไง เดินไม่ไกลครับบขสอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆนั่นไงบขส ขนส่งสายใต้ เดินไปตรงนู้นไปอ้อม
เอาเราไม่ได้ไปถ่ายรูปกับบาหลีเลย
ถ่ายรูปบาหลีข้างบน โทรศัพท์ใคร
ป้า
อ้าว Wi-Fi ตามแต่ Wi-Fi นะครับคนนี้ไม่มีอะไรครับเขามา Vietnam เขาไม่ได้ตามติด Vietnam เขาตามติด Wi-Fi สาวคนนี้ติด Wi-Fi
ตามติดฟ้ายิ่งกว่าติดอะไร
หามหาจะเปิ้ล Wi-Fi
เอามาแล้วเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น เห็นไหมบอกแล้วเดินขึ้นไปข้างบนเลยเมื่อกี้ ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีนี้เรากำลังเดินมาขึ้นรถจากยาจาง
ไปที
จากดาลัดไปยาจาง บขส
บขส อะไร
คือ ภายในบขส บขสไอ ดารัส ตอนนี้นั่งรอรถ รถมีเยอะแนะนำให้เดินมาจองที่สถานีนะคะ เพราะว่าในเว็บไม่ค่อยมีที่เอ่อเวลาเดินรถเยอะ ฮะ อยู่ไหนอะถอดรองเท้าขึ้นรถ ดูดิถอดรองเท้า
เล่นไหมล่ะอ่ะป๊าป๊าอยู่
อ้าวทำไมหนูจ๋าอยู่ข้างบนเลยเหรอลูก
ไม่เป็นไรนั้นมันแน่นอยู่
พ่อ
ด้านบนจ๋าจะนั่งด้านบนที่ล็อกมันแน่นอยู่
นอนหรือนั่งนั่ง
เออเออ
สิบสามอยู่ฝั่งไหนอะ
แม่จะอยู่ตรงกลาง
ฟัง
เขาข้างบนบนเลยสิบสาม
อุ้ย
ของใครสิบสาม
ไม่เอาสิบสามอ่ะ
ใครสิบสามมามาเปลี่ยนเอาสิบสี่ไป
สิบสี่ตรงไหนอ่ะ
เอาสิบสี่ก็
ทางทาง
จ๋าสิบสี่แล้วของตัวเองอะไรแปด
ใครอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวแปดแปดอยู่ไหน
ต้องนั่งใกล้หนูจ๋า
สิบสามสิบสามล่ะอยู่ไหนสิบสามตัวไหน
เนี่ยสิบสาม
อ่าอยู่นี่สิบสาม
เรานั่งแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออไปเลยไปตัวเองไปเลยเขามาแล้วเขาหาเบอร์แล้ว
ขี้เกียจปีน
ตลาด
สรุปไปอยู่เกาะนู้นยิ่งไม่มีอินเทอร์เน็ต
ตลาดขายเสื้อผ้า
เช็คอินโรงแรมญาจาง นาวาดาบีชโฮเทลนะคะ
ได้
นู่นไปนั่งรอข้างในปะ
เอกพาสปอร์ตมาพาสปอร์ตพาสปอร์ตมา
ตรงข้ามเป็นทะเล
แม่จะเข้าห้องน้ำ
ถามมันนี่ผมพ่อพ่อพาสปอร์ตกับแม่พาสปอร์ต
ทะเลยาจาง อันนี้คือเท่าไหร่นี่ปะ
พันสี่
พันสี่ร้อยบาท
รวม service charge เรียบร้อยแล้ว
โรงแรมห้าดาว โอ้ไม่ใช่ โรงแรมสี่ดาว
King size โอ้โห
ห้องน้ำ
นอนอย่างนี้นอนจ๋าก็นอนได้ โอ้ประตูเปิดหากันได้
ไม่มีอ่าง อ๋ออ๋ออ๋อเขาทำเผื่อไว้เป็นห้อง โอ้ มันนอน โอ้ เออ อย่างนี้หน่อยถึงเรียกว่า king size ของแท้ อัน king size
เดี๋ยวไปเคาะเลย
มาเคาะละ
Excuse me
อุ้ย
อุ้ย
เปิดเข้ามากันได้
เปิดเข้ามากันได้
ว่าบอกว่ามีเด็กว้า
ว้าว
ว
โอ้โห โอ้
โอ
โห้ สูงเวอร์ ฉันจะสลบตายมากนะ
ทำไมถึงจะสรุปล่ะ
ก็เพราะว่ามันสวยมาก
อันไหนที่นั่งเรานั่นนี่
ห้องหนูจ๋าเหรอทำไมปู่มาอยู่ห้องหนูจ๋าล่ะ
เอาทำไมปู่เข้ามาได้ลูก
อ้าวงงระบาดนี่
ไหนกระเป๋าน้องจ๋าอยู่ตรงไหนกระเป๋าพี่เบลอะ
ฮะ
ฮะ
จ๋าไม่จ๋างงจ๋างง
ห้องหนูนี่ห้องหนู
อันนี้ชั้นสิบแปดห้องย่าลูก
เอาทำไมไม่เปิดแอร์
ของหนูเป็นสิบเก้าค่ะ
ห้องนี้
มันเหมือนกันนะแต่คนละชั้นเฉยๆไปยืนเทียงยาอยู่ในห้องหนูปะนะ
เปิดแล้วเหรอ นี่น้ำนี่เอาใส่ตู้เย็นนี่น้ำนี่กินได้น้ำขวดใหญ่เสียตังค์นะ
กินไปเลย
เออ ไม่บอกไว้เดี๋ยวจะได้เสียตังค์อ๋อแค่แค่สองหมื่นห้านี่
มาพ่อก็ไม่กิน ไม่ใช่พูดแบบดีนะดีไม่
สองหมื่นห้าเท่าไหร่
เราไม่เหมาะกับขวดเล็กเรากินอันนี้ดิ
ยี่สิบ ยี่สิบ
ตอนนี้เราเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วก็กินเอ่อต้มมาม่านะคะ
โรงแรมสี่ดาว
โรงแรมพักสีดาวแล้วก็
แดกมาม่า
กินมาม่าครับ คนคนละครับ
แกะให้หน่อย คือละพันสามใช่ไหมจะโอนให้
เดิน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  เล่น แถวแถวรอบโรงแรม
เป็นเหมือนบ้านเรา
อันนี้เมืองยาจางนะคะ ไปแลกเงินอยู่ร้านทองมาเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังกลับโรงแรม
เป่าฮะโอ้โหน่ารักจังเลย
ควัดควัดระวังเข้าตานะลูก ชายหาดทะเลยาจ้าง เอาเขาทยอยเก็บร่มไปแล้วอะ นั่งนี้ได้เปล่า อะไร เต็มแล้ว
ไปโรงแรมเราอยู่ไหน เดินไปไม่ตรงข้ามโรงแรมเราแล้วเราค่อยข้ามก็ได้
โรงแรมเราอยู่ตรงนู้นเปล่า
เออไป
อยู่ตรงไหนไม่รู้ ฮะ
ไปไปเดินตรงอันนั้นไป
อันนั้นเปียว
พอถึงโรงแรมเราเรา
นี่ โอ้นี่ไง สูงสูงเนี่ย ก็ถูกแล้ว ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
เขาบอกจะนั่งไหมงวยไหม
โงยไหมโงยจังหวัด
ถามเขาติงวยเท่าไหร่ ไม่งวยหรอกมั้ง
โอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนั่นจะลงน้ำแล้ว
น่าจะรักเรื่อง
คนเยอะมาก
ไปไปเปลี่ยนผ้า พาเขาไปพักไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่โรงแรมอยู่นี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาไปเดี๋ยวพาไป
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไป นี่เปลี่ยนก่อนนะ
เอาละมันไปแลกเงินในแบบนี้เลยนะจ๊ะใช่
เออเล่นแป๊บเดียวไม่
ไปแลกเงินเงี้ยมันพอมาใช่เหรอ
ฮะ
<laughs>
ไม่แล้วแต่นี่ป้ายังไงน้องเล่นป้าป้านะอยู่นี่อยู่นี่
เอากันนะ
เอามุมมุม
อ๋อ
ไปไปเปลี่ยนชุดก่อน เอาสองคนนั้นไม่ไปเปลี่ยน
ไม่ต้อง
เอาตา ใช่ไหม
เออพ่อมึงก็ได้
พ่อ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
<laughs>
เออเหมือนมากเลย เหมือนมากแต่เขาอ้วนกว่า
แล้วก็หัน
กว่า
แล้วก็หัน หน้ามาด้วยนะ ประเด็นอ่ะ
อย่างเร็วนะ
กูก็ว่าอยู่ลงมาทำไม
ไปจ๋าไปเปลี่ยนชุดเร็วๆ
<laughs>
ดี อยู่ไหน
เปลี่ยนชุดหนูจะหนูดีไม่เล่น ถึงไหมไม่ถึง
หึ
สระว่ายน้ำ ระวังลื่นตรงนี้นะหนูจะเดินขึ้นเดินลงบ่อยตรงกระเบื้องเนี่ยมันลื่นที่มันเป็นลาดลาดเอียง
ยายยาย ไม่พุ่งตัวลงไปแบบนั้นเดี๋ยวมันลื่น
พี่เน โทรศัพท์จังเลย
อะไร
โทรศัพท์นะ โทรทั้งวันตอนที่อยู่เมืองไทยนี่มี โอ้
โว้
โอ้โห
ว่ายไปสุดฝั่งนู้นดิยาวเลยปะไม่ได้เหรอ
เก่งมาก
เอาเริ่มจากนี้ก่อนก็ได้โอเค แมนแล้วเอาเอาขายันไปจะถึง ลองยาวสิยาวไปหาป้าไปอยู่กลางสระป้าไปอยู่กลางสระ
ได้ไอ้ลองยืน ถึง
ไม่ถึงถึงไหม ถึงไหมคะ
เอา
อ๋อ เอาพักทางเหนือแล้วลองว่ายไปหาป้าดิจ๋า
เอาว่ามาป้า อ๋อเนี่ยมีที่อาบน้ำอยู่
ใช่เขาก็ว่า
บอกพี่เบลไงพิมพ์บอกพี่เบลออกมาเปิดห้องให้เอาไม่ได้ มาไปมา
ไม่เป็นไรไปอาบห้องนั่นแหละ
ป้าจอดอยู่ตรงนั้นนะ
หยุด
ไปไหน
นะฮะป้าหยุดอยู่ตรงนี้
เล็กกันถึงเกือบไปแล้ว หนูมองไม่เห็น
ไม่เป็นไร
ไม่มีคนตา เพิ่งไป
อ่ะ ไปตรงนู้นเลยแก ไปไปตรงนู้นไหวปะ โอ้โหเก่งมาก
โอ้ โห เก่งมากค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก
<laughs> ไม่ต้อง เมืองยาจาง เอา <laughs> มา แดนน้ำกล นี่ร้านอาหารเต็มเลย
ร้านอาหารเต็มเลย
ร้านอาหารเพียบเลยอันนี้เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า
ไม่ชื่อร้านมันมีร้านหนึ่งที่ว่าคนไทยรีวิวอะมันจะเป็นลงท้ายห้าสิบเอ็ด
อ๋อชื่อร้าน อ่าฮะ
เออใช่ร้านนั้นนะ ใครอ่ะ ใครพากิน
ทัวร์ booking
จะ
เพราะนับเปิ้ลว่ามันไม่ให้มันกลายไปเป็นร้านใหญ่เลยน้อง
มันจะจอดไปร้านไงเหรอสิ
อ๋อนี่ไงก็ถูกแล้วนี่แหละถูกแล้ว มานี่แหละถูกแล้วล่ะ เยอะแยะเลย ร้านตัดผม ร้านตัดผมในฝัน
ได้แค่ฝันอะ ตัว
อ๋อนี่ปั่นจักรยาน
อันนี้ต่อคิวอะไรอ่ะ
ไปไหม ปั่นจักรยานกัน
อ๋อ เห็ดโอ้ร้านวาย
กำลังมองหาร้านให้เลย
คุณอะ
เนี่ย
วีวาย
นี่แหละนี่แหละโอเค
ไป
เนี่ยเนี่ยเข้าซอยนี่ไง
จะไปเลยหาเนาะ
นี่ไงฮะฮะ yes sir
แฮปปี้เหรอ
นี่แหละนี่แหละ อ่าในขวามือไอ้เบล
ฮะ
ถามนับเปิ้ล
กำลังจะไปกินข้าว จ้าโทรศัพท์มานี่ อ๋อยบ๊ายบาย
เขาบอกว่าขากลับให้เรียก เรียกแกเลยแล้วแกก็คิดราคาเดิม
อ๋อ อ๋อ fifty เออ
มันก็ว่าพิตตี้เยอะไง
โอเค อ่าอ่าใช่ใช่ซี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 
ว่า
หนูจานางไม่เห็นร้านไวน์ <laughs> อันนี้ร้านข้าวจี่สีชมพูหวานแหววเชียว
แสดงว่าคนไทยมากินเยอะ
มันคนละร้านเหรอ
มังกรเดินทางกันแล้วเหรอ
ร้านเดียวกันเหรอ
เขาพูดไทยได้เหรอ ป้า
ก็ได้อยู่นะ
เขาเขาบอกคนไทยแลนด์
อ่า
มังกรเดินทางกันแล้วเหรอลูก
ใช่ร้านเดียวกันน้องเบลเขาให้เรานั่งตรงนี้
กำลังมากินข้าวกันจ้าเอมิลิน บอกร้านเนี่ย อ๋ออยู่แม่โคเหรอลูก
ย่าง
อันนี้ครบแล้ว
อูนีอูนีครับ ตัวละ
อูนี่
เท่าไหร่นะเมื่อกี้น้องเบลตัวเท่าไหร่เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบแปดสิบบาทอูนิ
เอาให้น้อง
อูนี่ตัวละแปดสิบบาท
สดๆเลย
อันนี้หอยแครง
ไม่ใช่
มันบอกหอยแครงแหละ
แมน
ปิ่น
หอยแครง
อันนี้ปลาหมึกย่าง เป็นไงน้องเบลปลาหมึก
ว้ย
อร่อย สดดี
โอเคไหม
หอย หอยอะไรนะ หอย
อืมอืม
หอยเชลล์
ไก่ทอด
อ่า
ไก่ทอดเวียดนาม
อ่าอ่า cơm cơm một
หอยนางรม
โอเค thank you
thank you
Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, ôi, số này.
ฮะ
หกแสน
ไม่มันบวกอันนั้นฟู้ดเฉพาะอาหารแต่บวกเครื่องดื่มแล้วเจ็ด
อ่า
เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน
โอ้เอา
อืม อ่า
เดี๋ยวนี้เขาเอาติดมอเตอร์ไฟฟ้า มาอยู่เลย
เขาเขาบอกปันแล้วที่มือนี้
แต่ก่อนเขาปั่นอย่างนี้แล้วติดมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วครับ
ไปเดินไปเลยค่ะ มากินข้าว ระวังถ้อยเสียรถ นี่นี่ระวังถ้อยเสียรถ ร้านที่สอง เมื่อกี้ไม่อร่อย
ไม่บอก
เออ แล้วทำไมหนูไม่บอกล่ะลูก รสชาติร้านเมื่อกี้ไม่อร่อย แล้วก็ lobster แพงก็เลยมา ลองกินร้านนี้ร้านที่สองนะคะ
ไปแวะร้านที่ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
กินไปแล้วบอกว่ากินไปแล้ว
ได้นะ
ปลาตัวละสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดสองแสน
สองแสนเจ็ดเพิ่นว่า
เกือบสี่ร้อยก็เท่าเท่ากับบ้านเราแล้วแหละ
เป็นไง
ได้อยู่
แล้วมันให้กินเขาให้กินกับขนมจีน
อ่าโอเค ไหน
กุ้ง